มาเปลี่ยนงานที่ต้องทำซ้ำๆรูปแบบเดิมๆ ให้เป็นงาน Automation ด้วย INETMS RPA กันค่ะ INETMS ได้จับมือกับ UiPath ผู้นำโซลูชัน RPA พร้อมให้บริการ RPA อย่างครบวงจร Robotic Process Automation หรือ RPA เป็นซอฟต์แวร์หุ่นยนต์ที่มาช่วยทำงานเอกสารซ้ำๆ มีกระบวนการทำงานรูปแบบเดิม ปริมาณงานจำนวนมาก ที่เราสามารถทำผ่านคอมพิวเตอร์ได้ทั้งหมด ให้กลายเป็นงานอัตโนมัติ INETMS RPA ซอฟต์แวร์หุ่นยนต์ที่มีความสามารถหลากหลาย เช่นการออก Invoice เริ่มตั้งแต่การเปิดไฟล์ใบเสนอราคาและ Sales Order ค้นหาข้อมูลเพื่อนำมากรอกในระบบ เมื่อได้ไฟล์ Invoice แล้วเขียนอีเมลและแนบไฟล์เพื่อส่งถึงลูกค้า เมื่อบอททำงานสำเร็จแล้วจะส่งรายงานผลการทำงานให้คุณ นอกจากนี้บอทยังมีการทำงานร่วมกับเทคโนโลยีอื่นๆ เช่น โอ ซี อาร์ Machine Learning และ เอ ไอ ได้อีกด้วยทำให้กระบวนการทำงานแบบเดิมเปลี่ยนเป็นงานอัตโนมัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว แม่นยำ และถูกต้อง INETMS RPA จะเข้ามาตอบโจทย์ไม่ว่าจะธุรกิจอะไร แผนกไหนก็สามารถเปลี่ยนเป็นงานอัตโนมัติ ให้ธุรกิจดำเนินงานได้อย่างราบรื่น ด้วยบอทที่สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด รองรับการทำงานตามความต้องการ ไม่ว่างานจะเร่งด่วนหรือปริมาณมากแค่ไหน คุณสามารถเพิ่มจำนวนบอทตามต้องการได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาหาพนักงานใหม่และการ training แม้ว่าจะเป็นวันหยุด วันลา หรือวันที่คุณไม่สบาย งานของคุณก็ยังจะสามารถดำเนินการได้อย่างปกติ เพียงแค่ตั้งเวลาให้บอททำงานแทนคุณ หรือสั่งการผ่านมือถือก็ทำได้อย่างง่ายดาย เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถลาพักร้อนได้อย่างสบายใจ เมื่อบอทเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระงาน พนักงานมีความสุข มีเวลาให้งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การวางแผน การตัดสินใจ ประชุม เข้าพบลูกค้า หรือติดต่อประสานงานมากขึ้น ทำให้งานส่วนนี้มีประสิทธิภาพ และเพิ่มมูลค่าให้กับองค์กร หากคุณต้องการเปลี่ยนการทำงานของบริษัทแบบเดิม ให้กลายเป็นงานอัตโนมัติ INETMS พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยวิเคราะห์ขั้นตอนการทำงานของคุณ ให้กลายเป็นขั้นตอนการทำงานแบบอัตโนมัติ เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบและพัฒนา Robotic Process ตามความต้องการขององค์กร พร้อมทีมคอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำตลอดการใช้งาน นอกจากนี้เรายังมีเจ้าหน้าที่คอย monitoring ระบบ RPA เพื่อให้ระบบพร้อมใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง INETMS Innovation is our business.